เคยไหมครับเวลาคุยกับ เอ ไอ แล้วคำตอบที่ได้กลับมาเนี่ย มันดูเหมือนกับยกมาจากตำราเรียนเป๊ะๆเลย ปัญหานี้จริง ๆ แล้วแก้ได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะมาดูเทคนิคที่จะเปลี่ยนคำถามธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคำสั่งสุดเทพ ที่จะปลดล็อกศักยภาพของ เอ ไอ ออกมาได้แบบเต็มๆเลยครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เราจะเริ่มจากปัญหาที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันก่อน จากนั้นผมจะแนะนำให้รู้จักกับเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ชื่อว่า อาร์ ที เอฟ ครับ แล้วเราจะไปดูตัวอย่างการใช้งานจริงกันแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ในห้องเรียนไปจนถึงโลกธุรกิจเลย ก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ครับ นี่ส่วนแรกนี้เรามาเจาะลึกปัญหานี้กันก่อนเลยครับ ที่ผมอยากจะเรียกว่าช่องว่างในการสื่อสารกับ เอ ไอ คือในหัวเราเนี่ยมีไอเดียเจ๋งๆเต็มไปหมดเลยนะ แต่พอพิมพ์ถาม เอ ไอ ไปปุ๊บคำตอบที่ได้กลับมากว้างซะจน แทบจะเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้เลย ความรู้สึกแบบนี้มันคุ้นๆใช่ไหมครับ คือเราได้คำตอบที่มันก็ถูกนะ แต่มันดันไม่ใช่คำตอบที่มีประโยชน์นะสิครับ ลองมาดูตัวอย่างสุดคลาสสิกกันเลยดีกว่า เนี่ยแหละครับ พอเราถามคำถามกว้างๆแบบบอกเรื่องการตลาดดิจิทัลหน่อย เอ ไอ ก็จะให้คำตอบที่กว้างไม่แพ้กันเลย มันก็จะให้คำจำกัดความตามตำราเรียนมา ซึ่งถามว่าถูกไหมก็ถูกครับ แต่มันไม่มีความเฉพาะเจาะจงพอที่เราจะหยิบไปใช้งานจริงได้เลย และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย ทางออกมันไม่ใช่การที่เราต้องไปคิดคำสั่งอะไรที่มันซับซ้อนวุ่นวายนะครับ แต่คือการใช้โครงสร้างที่ดีขึ้นแค่นั้นเลย เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำตามได้ เพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์จากที่มันธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นสุดยอดไปเลย และนี่ก็คือเครื่องมือที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ครับ เราเรียกมันว่าวิธีการ อาร์ ที เอฟ มันเป็นเหมือนกรอบความคิดที่จำง่ายมาก แต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยในการสื่อสารกับ เอ ไอ ครับ อาร์ ที เอฟ มันย่อมาจาก Role Task แล้วก็ Format ครับ แค่องค์ประกอบ สาม อย่างง่ายๆ นี่แหละ พอเอามารวมกันปุ๊บ มันจะกลายเป็นคำสั่งที่ชัดเจน มีทิศทางทำให้ เอ ไอ เข้าใจเลยว่า เราต้องการอะไรกันแน่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละตัวเลยครับ เริ่มกันที่ตัว R role หรือว่าบทบาทนั่นเองครับ นี่คือการบอก เอ ไอ ไปเลยว่าเราอยากให้มันเป็นใคร เช่น เป็นนักประวัติศาสตร์นะ หรือเป็นที่ปรึกษาธุรกิจหน่อย การที่เรากำหนดบทบาทให้มันเนี่ย มันจะช่วยจำกัดขอบเขตข้อมูล แล้วก็กำหนดโทนของคำตอบ ให้ เอ ไอ ไปดึงเอาความรู้ที่ใช่ สไตล์การพูดที่เหมาะสมกับบทบาทนั้นๆ มาใช้ครับ ต่อมาคือตัว T task หรืองานที่เราอยากให้มันทำนั่นเองครับ คิดง่ายๆเลย มันเหมือนการ brief งานนั่นแหละครับ ยิ่งเราให้รายละเอียด บอกบริบท บอกเป้าหมายที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยิ่งตรงใจเรามากขึ้นเท่านั้นครับ และตัวสุดท้ายที่ผมจะบอกว่าสำคัญมากๆเลย แต่คนส่วนใหญ่มักจะลืมกัน ก็คือ F format หรือว่ารูปแบบครับ เราอยากได้คำตอบออกมาหน้าตาแบบไหนล่ะ อยากให้เป็นตาราง หรือเป็น list หัวข้อย่อยๆ หรือจะให้เขียนเป็นสคริปต์เลย การบอกส่วนนี้ไปเนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาที่เราต้องมานั่งจัดข้อมูลทีหลังได้แบบมหาศาลเลยนะครับ แถมยังได้ผลลัพธ์ที่พร้อมเอาไปใช้งานได้ทันทีด้วย เอาล่ะ ทฤษฎีแน่นกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ว่าพลังของ อาร์ ที เอฟ เนี่ยมันเป็นยังไง โดยจะเริ่มจากตัวอย่างในแวดวงการศึกษา ที่รับรองว่าจะเห็นภาพความแตกต่างได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ ลองดูตัวอย่างการสร้างแผนการสอนอันนี้นะครับ เรากำหนด role ให้ เอ ไอ เป็นศาสตราจารย์ ส่วน Task ก็คือสร้างแผนการสอนวิชาการตลาดดิจิตอล และสุดท้าย Format ก็คือหลักสูตร สิบห้า สัปดาห์ เห็นไหมครับว่าคำสั่งมันชัดเจน ครบทุกองค์ประกอบเลย ทีนี้มาดูผลลัพธ์ที่ได้กันครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ครับ โอ้โห ดูสิครับ แค่สัปดาห์แรกเนี่ย มีมาให้ครบเลยทั้งหัวข้อหลักรายละเอียด แล้วก็กิจกรรม ลองนึกภาพตามสิครับว่าโครงสร้าง อาร์ ที เอฟ เนี่ยมันช่วยประหยัดเวลาในการวางแผงหลักสูตรไปได้มากขนาดไหน จากงานที่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆเนี่ยอาจจะเหลือแค่ไม่กี่นาทีเองนะครับ อะ แล้วถ้าเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างฟิสิกส์ล่ะ มันจะไหวไหม เราก็ลองเลยครับ ให้ เอ ไอ สวมบทเป็นผู้เชี่ยวชาญ Role แล้วก็มอบหมายงาน Task ให้อธิบายสมการของ Maxwell ที่มันเข้าใจยากๆ เนี่ยให้ง่ายขึ้น โดยขอให้ผลลัพธ์ Format ออกมาพร้อมกับตัวอย่างในชีวิตจริงด้วย ผลลัพธ์ที่ได้นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือ เอ ไอ ไม่ได้แค่ให้คำจำกัดความแบบทื่อๆ แต่มันสามารถสร้างการเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆ ได้ โดยการเชื่อมโยงแนวคิดสนามไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเข้ากับประสบการณ์ที่ทุกคนเคยเจออย่างลูกโป่งติดผมนี่แหละครับ คือพลังของการที่เราเจาะจง format ว่าอยากให้ เอ ไอ ทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พลังของ อาร์ ที เอฟ เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนนะ แต่มันเป็นเครื่องมือสากลที่สามารถปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ และประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกหลายหลายรูปแบบเลย ตั้งแต่การวางกลยุทธ์ธุรกิจไปจนถึงการระดมสมองเลยทีเดียว อย่างในโลกธุรกิจเนี่ยลองจินตนาการดูสิครับว่า มันจะดีแค่ไหน ถ้าเรามีนักวิเคราะห์ธุรกิจส่วนตัวอยู่ข้างๆ ตลอดเวลา เราสามารถสั่งให้ เอ ไอ ทำการวิเคราะห์ SWOT ของบริษัทอย่าง Tesla เพื่อหาจุดบอดหรือโอกาสที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะครับ เป็นการเพิ่มมุมมองที่ปราศจากอคติในการตัดสินใจทางธุรกิจของเราได้ดีเลย หรือสำหรับใครที่ต้องจัดระเบียบความคิดเยอะๆ หรือบางทีคิดงานไม่ออกเจอปัญหาหน้ากระดาษว่างอยู่ใช่ไหมครับ ลองสั่งให้ เอ ไอ สร้างโครงร่างสำหรับทำ Mind Map ดูสิครับ แค่เราบอกหัวข้อหลักไป เดี๋ยว เอ ไอ ก็แตกเป็นหัวข้อย่อยพร้อมรายละเอียดให้เราเองเลย เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมมาก ช่วยให้เราหายตันได้ดีเลยล่ะครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายและอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ เพราะเมื่อเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังอยู่ในมือแล้วเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจถึงความรับผิดชอบ แล้วก็ข้อควรระวังในการใช้งานมันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงข้อควรระวังมีข่าวดีมาบอกก่อนครับ ก็คือทักษะการสร้าง prompt ด้วย อาร์ ที เอฟ เนี่ยมันเป็นทักษะสากลเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ ChatGPT Gemini หรือ เอ ไอ ตัวอื่นๆที่จะออกมาในอนาคตเนี่ย หลักการนี้ก็ยังใช้ได้ผลอยู่ดี การเรียนรู้ครั้งนี้จึงเป็นการลงทุนในทักษะที่จะติดตัวเราไปอีกนานเลยครับ และนี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ อย่าเชื่อถือ เอ ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เด็ดขาด ทำไมล่ะ เพราะ เอ ไอ มันมีอาการที่เรียกว่า hallucination ได้ครับ พูดง่ายๆก็คือมันสามารถสร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจะจริง แต่จริง ๆ แล้วไม่จริงขึ้นมาเองได้ ดังนั้นต้องจำไว้เสมอเลยนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยเปรียบเสมือนผู้ช่วยนักวิจัยที่เก่งมากๆคนหนึ่ง แต่ตัวเราเองคือบรรณาธิการคนสุดท้าย ที่ต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทุกครั้ง ความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์สุดท้ายยังไงก็ยังเป็นของเราเสมอนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีกุญแจสำคัญที่ชื่อว่า อาร์ ที เอฟ อยู่ในมือกันแล้ว ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนแล้วล่ะครับคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าจะทำได้อย่างไรอีกต่อไป แต่เป็นจะนำเครื่องมือนี้ไปสร้างสรรค์อะไรที่น่าทึ่งต่อไป